สวัสดีค่ะ รีวิวนี้นะคะ พี่หญิงขอแนะนำ Ultimate Gigawhite Cream ค่ะ ครีมบำรุงผิวหน้าสูตรเข้มข้นนะคะ ที่มีสารสกัดจาก Gigawhite และ Bi-White ค่ะ ช่วยปรับสภาพซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพของเรานะคะ ทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยกลับมาสว่างกระจ่างใสอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวเนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวขุ่นนวลๆนะคะ ลองทานะคะ ควรทาอย่างต่อเนื่องค่ะ เช้าเย็นค่ะ แล้วจะเห็นผลถึงความแตกต่างนะคะ ทำให้ปรับสภาพซ่อมแซมเซลล์ของเรานะคะ ทำให้ใบหน้าของเราขาวอย่างต่อเนื่องค่ะ เนื้อครีมนุ่มเกลี่ยง่ายนะคะ หน้าเนียนใสมากค่ะ อยากให้ทุกคนได้รู้สึกแบบพี่หญิงนะคะ ความสวยที่ทุกคนสัมผัสได้ค่ะ ผิวสวยหน้าใสเชฟลินซี่ค่ะ เจอกันใหม่รีวิวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ